คืนที่มืดมิด ห้องนอนเก่าๆ ที่มีเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดไฟดวงเดียว ชายวัยกลางคนนั่งก้มหน้าอยู่กลางห้อง เสียงลมหายใจหนักหน่วง สะท้อนความเจ็บปวดที่ฝังลึกอยู่ในใจ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องไปทั่วห้อง แต่เขาไม่ได้สนใจมันเลย นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นก้มหน้ากอดเข่าตัวเองเหมือนพยายามปกป้องตัวเองจากโลกที่โหดร้าย ทำไม ทำไมต้องเป็นฉัน เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงสั่นเครือ เขามองรอบๆห้อง สภาพมันไม่ได้ต่างจากหัวใจของเขาเลยเก่าทรุดโทรมไร้ชีวิตชีวา ผนังมีรอยแตกร้าว พื้นไม้ผุพัง มีเพียงฟูกเก่าๆกับหมอนขาดๆที่เขาใช้เอนตัวลงนอนได้ทุกคืน มันไม่ใช่บ้านโน มันเป็นแค่ที่ซุกหัวนอนของคนที่ไม่มีอะไรเหลือ ความคิดในหัววนเวียนถึงอดีตวันที่เคยมีครอบครัว วันที่เคยมีความหวัง วันที่เคยเชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ แต่ทุกอย่างก็พังลงทีละนิด เหมือนตึกที่ถูกกัดเซาะจากสายฝนจนเหลือแต่ซากปรักหักพัง ภรรยาทิ้งเขาไป ลูกก็ไม่อยากคุยกับเขา งานที่เคยทำมาตลอดชีวิตก็หายไปพร้อมกับคำว่า ขอโทษนะ เราไม่ต้องการคุณอีกแล้ว หัวใจของเขาหนักอึ้งเหมือนถูกก้อนหินมหึมากดทับ ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับรู้สึกอ่อนล้าราวกับไม่เหลือเรี่ยวแรงแม้แต่จะหายใจ เขาหยิบกระดาษใบหนึ่งขึ้นมา มันเก่าจนขอบเริ่มเปื่อย เขาอ่านมันซ้ำไปซ้ำมา พ่อครับ ผมขอโทษ ผมไม่ไหวแล้ว เป็นจดหมายที่ลูกชายเขาเคยเขียนไว้ก่อนจะจากไปตลอดกาล วันที่เขาได้รับจดหมายฉบับนี้ โลกของเขาพังทลายลงในพริบตา เสียงร้องไห้ของเขาในคืนนั้นยังดังก้องอยู่ในใจไม่เคยจางหาย เขาเอามือปิดหน้าหยุดน้ำตาไว้ไม่ไหวแล้ว เสียงฝนยังคงดังต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ดังกว่าในหัวของเขาคือเสียงจากอดีตภาพวันวานที่ยังตามหลอกหลอน เขาเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ภาคภูมิใจ มีภรรยาที่รัก มีลูกชายที่มองเขาเป็นฮีโร่ บ้านอาจไม่ใหญ่โตแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ทุกเช้าเขาจะตื่นไปทำงาน กลับบ้านมาพร้อมรอยยิ้มของลูกชายตัวน้อยที่วิ่งมากอด พ่อกลับมาแล้ว คำพูดที่เคยเติมพลังใจให้เขาทุกวัน แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เขาเป็นคนใจร้อนดื้อรั้นและทะนงตน ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองทำผิด ไม่เคยฟังใคร ไม่แม้แต่จะฟังภรรยาผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอด เขาทำงานหนักขึ้น เพราะคิดว่าการหาเงินได้เยอะคือการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าความสำคัญกว่าเงินทองแค่ไหน พี่ช่วยสนใจลูกบ้างเถอะ เขาคิดถึงพี่ ภรรยาเคยบอกเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า แต่เขากลับตอบกลับไปว่า ฉันทำงานหาเงินก็เพื่อลูกกับเธอไง จะเอาอะไรอีก เขาไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นเป็นเหมือนมีดที่บาดใจเธอทีละนิดๆ จนสุดท้าย วันที่เธอเดินออกจากชีวิตเขาพร้อมลูก มันเป็นวันที่เขารู้ว่าตัวเองเสียทุกอย่างไปแล้ว หลังจากภรรยาไป เขาก็พยายามอยู่คนเดียวใช้ชีวิตไปวันๆ ด้วยเหล้าและบุหรี่ เขาพยายามติดต่อหาเธอ พยายามขอให้เธอกลับมา แต่เธอเงียบ ลูกชายของเขาก็โตขึ้นแต่กลับห่างเหินจากเขาทุกครั้งที่โทรไป คำตอบที่ได้รับคือ พ่อไม่ต้องโทรมาหาผมอีกแล้ว หัวใจของเขาสลาย แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือวันที่เขาได้รับจดหมายจากลูกชายฉบับนั้น พ่อครับ ผมขอโทษ ผมไม่ไหวแล้ว เขาวิ่งไปหาลูกในคืนนั้น แต่ก็ไม่ทันลูกชายของเขาจากไปตลอดกาลเพราะความเครียดจากชีวิตที่หนักหน่วง เขากรีดร้องในความมืด ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาเหลือความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลบเลือน ตั้งแต่นั้นมาเขาใช้ชีวิตไปวันๆ อย่างคนที่ไม่มีจุดหมาย ตื่นขึ้นมาก็ถามตัวเองว่า ฉันจะอยู่ไปเพื่ออะไร ทุกคืนเขาจะกลับมานั่งอยู่ตรงกลางห้องมืดห้องมืด ฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นอย่างไร้จุดหมาย เขาอยากย้อนเวลากลับไป แต่โลกนี้ไม่เคยมีปุ่มย้อนกลับไป คืนหนึ่ง ฝนตกหนักเหมือนคืนนี้ เขามองจดหมายลูกอีกครั้ง พ่อครับ ผมขอโทษ ผมไม่ไหวแล้ว เขาอ่านมันซ้ำๆ แล้วอยู่ๆ น้ำตาก็ไหลโดยไม่รู้ตัว เขาคิดถึงลูก เขาคิดถึงภรรยา เขาคิดถึงทุกสิ่งที่เคยมีแต่ทำพังไปเอง เขาหยิบกระดาษขึ้นมา เขียนบางอย่างลงไป ลูก พ่อขอโทษ พ่อเป็นพ่อที่แย่มาก พ่อไม่เคยฟังใคร ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของลูกเลย พ่อเสียใจที่มารู้ตัวช้าไป พ่อยังอยากเป็นพ่อของลูก ถึงแม้ลูกจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เขาวางปากกาลง มองข้อความนั้น แล้วตัดสินใจว่า เขาจะไม่จมอยู่กับอดีตอีกต่อไป เขาเก็บจดหมายใส่ลิ้นชัก เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปข้างนอก ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าเริ่มเปิด เขาสูดลมหายใจลึกๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขารู้ว่าชีวิตของเขาอาจไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม แต่เขายังมีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค้นหาชื่อของภรรยาในสมุดรายชื่อ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกดโทรออกเสียงรอสายดังขึ้น คืนนี้อาจเป็นคืนที่มืดมิด แต่เขารู้ว่าเช้าวันใหม่จะมาถึงเสมอ